ก่อนที่เราจะ มาวิเคราะห์ ว่าเราจะแข่ง จะชนะจะประสบความสำเร็จจะเข้ารอบหรือเปล่าเราต้องมาดูก่อนครับว่า คู่ต่อสู้ของเราที่อยู่ข้างหน้าที่เราจะต้องเจอเนี่ยเขาเป็นใครผมจะพูดประจำนะฮะเขาคือเกาหลีใต้ครับ และเขาเล่นแบบไหน และเราจะแยกออกมายังไงบ้างครับกับการที่เขาเล่นแบบไหน หลักการของผมก็แยกเป็น3ส่วน ขณะที่เขาเล่นเกมรุก ฝ่ายครอบครองบอลเขาทำยังไง ขณะที่เขาเล่นเกมรับไม่ได้ครอบครองบอลเขาทำยังไง ขณะ transition รับเป็นรุกรุกเป็นรับ counter pressing เขาโอเคไหมนะครับอ่ะแยกออกมาอีกขณะเล่นเกมรุกในแต่ละแดนเล่นยังไงแดน1แดน2แดน3ขณะเล่นเกมรับในแต่ละแดนเขาเล่นยังไงแดน1แดน2แดน3ถ้าเรารู้หัวข้อแล้วก็วิธีการแบบนี้แล้วมันจะทำให้เราง่ายต่อการที่จะวิเคราะห์รวมถึงจัดวิธีการระบบวิธีการเล่นเพื่อไปต่อสู้กับเขาทั้งขณะที่เขาเล่นเกมรุกและขณะที่เขาเล่นเกมรับ ประมาณแบบนี้นะก็ถือว่าอาจจะไม่ละเอียด 100% แต่ถือว่าได้เนื้อหาใจความครบพอสมควร เราต้องมาทำความรู้จักเกาหลีใต้กันก่อนนะครับอ่ะผมขออนุญาตขึ้นแบบนี้นะครับ 4-3-3 นะครับก็ ขณะที่เป็นเกมรุกเขาเล่นยังไง ขณะที่เป็นเกมรุกเขาเล่นยังไงเขาก็เล่น pattern ระบบ 4-3-3 ตามปกติ นะครับตามปกตินะครับเขาจะใช้ นะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุก2ตัว มิดฟิลด์ตัวรุกตัวนี้ เขา ค่อนข้างเป๊ะในเรื่องของคอนเซ็ปต์มิดฟิลด์ตัวรุกตัวนี้ ถนัดเท้าซ้ายด้วย ปีกตัวนี้ ถนัดเท้าซ้ายด้วย มิดฟิลด์ตัวรุกตัวนี้ถนัดเท้าขวาด้วย ปีกตัวนี้ถนัดเท้าขวาด้วย ที่ผมพูดแบบนี้ มันบ่งบอกให้รู้ว่า เขาใช้พื้นที่ half space ได้ดีเขาเล่น combination combine play ได้ดีเพราะเขาใช้ ผู้เล่นที่ถนัดซ้ายอยู่ฝั่งขวาผู้เล่นที่ถนัดขวาอยู่ฝั่งซ้าย เพื่อช่วยในการ วิ่งไปกับลูกฟุตบอลหรือ dribbling หรือ run with the ball ในขณะที่คู่ต่อสู้อยู่ด้านข้าง ตัวเขาอยู่ตรงกลาง นี่มันคือรายละเอียดที่เกาหลีเน้นในผู้เล่นชุดนี้ถือว่าตัวผู้เล่นครบองค์ประกอบในระบบ 4-3-3 มีฟิลตัวรับ1ตัวนะครับ นะครับ ขณะเล่นเกมรุกของเขาโดยหลักเนี่ยเขาจะเติมทางด้านฝั่งขวาหมายเลข22ตัวนี้ฮะ เล่นเป็นฟูลแบ็กกึ่งปีก นะฟูลแบ็กกึ่งปีกขณะเล่นเกมรุกเนี่ยเขาก็จะ นะบอลปังบอลนะบอลดู shape เขาก่อน นี่ shape เขานี่หน้าตาเขาแบบนี้นะฮะ หมายเลข18เนี่ยนี่คือน่าจะเป็นผู้เล่นตัวหลักที่จะลงเล่นกับเราในวันนี้ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ฟุตบอลของเขาเป็นฟุตบอลบิวอัพ ฟุตบอล ลำเลียงบอลในแดนที่1สู่แดนที่2และสู่แดนที่3ขณะที่เขาเป็นฝ่ายครอบครองบอลเขาจะลำเลียงบอลไปเรื่อยๆไม่รีบช้าๆ แต่ความเร็วของเขามันจะเกิด เมื่อบอลเข้าสู่แดนที่3เขาจะทำเร็ว อ่ะดูนะฮะ ขณะอยู่ในแดนที่1เนี่ยเขาก็จะเซตตามปกตินะครับเขาก็จะเซตบอลตามปกติ เซตบิวอัพตามปกติในแดนที่1เข้าสู่แดนที่2ตามปกติแต่พอเข้าสู่แดนที่3เขาจะทำเร็วซึ่งมันเป็นหลักการในหัวของ combination play การเอาชนะเกมรับที่มีปริมาณผู้เล่นเยอะในหน้ากรอบเขตโทษมันต้องทำเร็วเพราะมันทำช้ามันก็จะ ไม่สามารถเอาชนะ การป้องกันที่มีปริมาณผู้เล่นในแดนของตัวเองเยอะมากนั่นเองครับอ่ะบอลเขาจะเล่นแบบนี้นะฮะ เนี่ยบอลเกมรุกเขาจะเป็นแบบนี้นี่ก็จะหุบเข้ามานะครับหุบเข้ามานะครับ หมายเลข22หมายเลข22ในกรณีที่เขาเติมเขาก็จะเป็นแบบนี้ ก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกับระบบ 4-3-3 ทั่วไป ไม่ได้แตกต่างอะไรกับระบบ 4-3-3 ทั่วไปไม่ได้แตกต่างมากนะครับไม่ได้แตกต่างมากก็เป็นระบบ 4-3 ทั่วไปแต่ รายละเอียดในการเล่น รายละเอียดในการเล่น ขณะ เอาบอลเข้าสู่แดน3อันเนี้ยมันมีความแตกต่างกับ ทีมไทยทีมมาเลเซียทีมเวียดนามพอสมควรเพราะชุดนี้เขาเลือกที่จะเล่นบอล ลายลึก แล้วก็เล่นเร็ว นะครับการจ่ายไปในลายลึก นะครับ เป้าหมายคือหน้าเป้า ครอบครองบอล เทิร์น หรือใช้ความสามารถตัวพลิกยิงประตูหรือร่วมเล่นกับ เพื่อเข้าทำประตูหรือถ้าเสียบอลในแดนพื้นที่ตรงนี้ เขาจะใช้การ counter pressing เพื่อแย่งบอลกลับมาเล่นเซตครอบครองบอลต่อ ดังนั้น ความเข้าใจในการเล่นในแดนที่3ของเขาเล่นได้ดีนะครับเขาเล่นได้ดีนะครับในแดนที่3เขาเล่นได้ดี เขามีระบบการเล่น counter pressing ที่เขามั่นใจว่าเขาเล่นได้ดี แต่ในจะดูในภาพนี้ก็จะพอจะเห็นจุดอ่อนพอสมควรนะครับในภาพนี้ก็พอจะเห็นจุดอ่อนพอสมควรการเติมเกมรุกเต็มรูปแบบแบบนี้ของเขา มันก็ อาจจะทำให้พื้นที่ที่ นะฮะพื้นที่ที่ ถูกโต้กลับพื้นที่แถวโซนนี้ ก็เป็นจุดเปราะบางของเขาเหมือนกัน พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นจุดเปราะบางของเขาเหมือนกันนะครับอ่ะแบบนี้นี่คือเกมรุกแล้วเขาเล่น combination play พื้นที่แดนท้ายเขาเล่นเร็วมากนะปังปังปัง เขาเล่นเสี่ยง เขาเล่นบอล one touch เขาเล่นเสี่ยงเสี่ยงเพื่ออะไรครับหลักการเสี่ยงไม่มีอะไรเขาเสี่ยงเพื่อที่จะไม่เป็นไร ถ้าเกิดมันมีการเสียบอลแดนนี้ เขาไม่สนใจเสียบอลแดนนี้ดูนะฮะระยะทาง จากกรอบแค่นี้ถึงประตูคู่ต่อสู้ กับระยะทางจากนี่ถึงประตูตัวเอง มันคุ้มที่จะเสี่ยงไหมครับ มันคุ้มที่จะเสี่ยงไหม พอเข้าใจไหมฮะดูนะฮะตัวลูกศร ถ้าเสียบอลในพื้นที่ตรงนี้ แล้วเกิดต้องมีการแย่งกันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของเกาหลีหรือคู่ต่อสู้ ถ้าเกาหลีแย่งได้ระยะทางในการเข้าไปทำประตูตามลูกศรนะฮะสั้นแค่นี้เองถึงประตูแล้วแต่ระยะทางในการที่เสียประตูของเกาหลียาวขนาดนี้ดังนั้นมันคือแท็กติกของโมเดิร์นฟุตบอลสมัยใหม่ที่เลือกที่จะเล่นเสี่ยง ยัดเข้าไปในลายลึก มีความผิดพลาดเกิดขึ้น แต่เขาก็จะประเมินว่าใคร จะเป็นผู้ที่จะ เอาข้อได้เปรียบจากการผิดพลาดมาใช้ได้ดีกว่ากันเอาข้อได้เปรียบจากการผิดพลาด มาใช้ได้ดีกว่ากันหรือ transition ใครดีกว่าก็เอาไปกิน counter pressing ใครดีกว่าก็เอาไปกิน นะครับก็เอาไปกินอันนี้คือระบบวิธีการเล่น ของเกาหลีใต้ ขณะเล่นเกมรุกหลักๆประมาณนี้นะฮะอาจจะมีการ เบอร์22ของเขานี่นะฮะตัวนี้ยิงไป1ประตูแล้วอาจจะเป็นแบบนี้นะครับเบอร์14ทาง เบอร์14ทางนะเบอร์14ทางเบอร์22หุบเอาง่ายๆเบอร์14เป็นปีกเบอร์22เป็นมิดฟิลด์ เบอร์13เติมเกมรุกนี่เขาก็จะบิดอยู่3คนแบบนี้แหละ มันเป็นแบบนี้เขาจะบิดอยู่3คนแบบนี้ หลักๆเป็นฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็คล้ายๆกันแต่จะเน้นฝั่งนี้ฝั่งเบอร์22มากกว่านะครับเบอร์13ตักลงมาตัวนี้เล่นเท้าซ้ายสามารถได้บอลแล้วทำไมครับ สามารถเฉาะได้เลยเฉาะได้เลยนะฮะมิดฟิลด์นะยังเท้าซ้ายเลยนะฮะเฉาะได้เลย เพื่อที่จะให้อีกฝั่งหนึ่งเล่นหรือร่วมเล่นแทงตรงนี้แล้วก็ ทำการ crossing นี่คือระบบวิธีการเล่นเกมรุกของเขาหรือตัวนี้ลงมานี่และที่สำคัญนะครับที่สำคัญ เขาจะใช้มิดฟิลด์ เปิดพื้นที่ เพื่อที่จะมารับนี่คือวิธีการเล่นมันก็เป็น pattern ทั่วไป ระบบวิธีการเล่นทั่วไปของระบบ 4-3-3 แต่ข้อสำคัญก็คือเขาเน้นเจาะลายลึก เน้นเจาะลายลึก เจาะลายลึกเพื่ออะไรอย่างที่ผมบอกนะครับเจาะลายลึกเพื่ออันที่ผมพูดเมื่อสักครู่เจาะลายลึกเพื่อ ไปหวัง เอาข้อได้เปรียบจากการผิดพลาดของทั้งสองทีม โดยใช้ความเร็วจากการ transition หรือ counter pressing อ่ะอันนี้น่าสนใจ อันนี้พอรู้แล้วขณะเล่นเกมรุกของเขาเล่นประมาณแบบนี้เกมโดยทั่วไปก็ประมาณแบบนี้และมันอาจจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มากหน่อยนะทีนี้มาดูขณะ ไม่ได้ครอบครองบอลหรือการเล่นเกมรับของเขาเขาจะเล่นแบบไหนอ่ะมาดูครับการเล่นเกมรับของเขา หัวข้อ pressing อ่ะหัวข้อ pressing เล่น 4-3-3 นะ เล่น 4-3-3 แบบนี้ครับเล่น 4-3-3 เวลาเล่น pressing แดนบนเขาแบบนี้ครับเขาจะเอาเบอร์ 10บังเขาจะเล่นระบบ 4-4-2 เขาจะเล่น 4-4-2 เขาก็จะบิดแบบนี้แหละ 4-4-2 ก็หันหน้าด้านนี้ เขาจะเล่น 4-4-2 เขาใช้มิดฟิลด์ตัวรุกหนึ่งตัวขึ้นมาทำการ pressing นะ เขาใช้มิดฟิลด์ตัวรุกหนึ่งคนขึ้นมาทำการ pressing แล้วก็ใช้ปีก ทำการ คุมพื้นที่ด้านข้าง ใช้มิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งตัวกับมิดฟิลด์ตัวรุกหนึ่งตัวเป็นมิดฟิลด์สองคนการ pressing ยืนแบบนี้ผมบอกได้เลยนะว่าคุณภาพในการ pressing ดี ดี ดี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 เลยทีเดียว ดีเลยทีเดียวนะฮะดีเลยทีเดียวที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้ขู่นะฮะแต่ผมกำลังจะบอกว่า ถ้ามาเปรียบเทียบในกับการ anti pressing ของเราผมบอกได้เลยว่าโอกาสที่เราจะ เอาหัวข้อนี้ชนะเขา ที่เราเอาหัวข้อนี้ชนะเขาก็ โอกาสมันเป็นไปได้เหมือนกันแต่ยากถ้าใช้วิธีการต่อบอลสั้นเอาชนะ การ compact แล้วก็การเล่น pressing ของเกาหลีอาจจะ ยากแล้วก็เสี่ยง ยากแล้วก็เสี่ยงอย่างที่บอกครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเราสามารถโต้ได้อาชนะได้มันก็มีโอกาสแต่ถ้าชนะไม่ได้มันมีโอกาสเสียประตูเลยเพราะว่าตอนนี้พื้นที่มันอยู่ในแดนของเราขณะที่เขาเป็นฝ่ายครอบครองบอลขณะที่เขาเป็นฝ่าย pressing ดังนั้นในหัวข้อ pressing anti pressing เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าเราจะต้องทำยังไงแล้วกันเราพูดถึงเกาหลีก่อนการ pressing แดนกลางของเขาก็ ยังคงใช้ระบบ 4-4-2 อยู่ อาจจะ pressing แดนนี้นะ โค้ชธงถ้า pressing แดนนี้ ถ้าเขา pressing แดนนี้ไม่ต้องโยนแล้ว สามารถต่อสั้นได้สามารถเล่นลูกสั้นได้เพื่อ สู้กับเกมแดนกลางของเขานักเตะแดนกลางของเราก็มีประสิทธิภาพสามารถสู้ แดนกลางกับเขาได้อันนี้สู้ได้ อันนี้สู้ได้ไม่ว่าจะเป็นการบิวอัพเกมไปสู้เขาขณะที่เขาป้องกันแดนกลางเราสู้เขาได้ นะครับ ไม่ใช่สู้ก็ได้เราเสี่ยงกับเขาได้ เพราะถ้าเราไม่เสี่ยงแบบนี้เราก็ไม่รู้จะสู้เขายังไง เพราะว่าพี่เชื่อว่าในเรื่องของบอล possession option ในการโจมตีเราพอสู้เขาได้ในแดนนี้สู้ได้ ขณะการป้องกันถ้าแดนล่างพอมาแดนล่างปุ๊บเขาก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะป้องกันระบบ 4-1-4-1 ซึ่งแดนนี้มันก็เป็นแดนที่เราจะต้องสู้เขาแล้วล่ะก็ต้องสู้เขาเต็มที่หาจังหวะการเข้าทำการโจมตีแบบไหนยังไงก็สู้เขา ดังนั้นใน3แดนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ กำลังจะบอกว่าเราสามารถต่อบอลสู้กับเขาได้ทุกแดน แต่แดนที่1ของเรา เราต้องใช้ความระมัดระวังมากหน่อยเพราะถ้าเราเสียการครอบครองบอลหรือ ส่งบอลผิดพลาดหรือเขา pressing ได้บีบเอาบอลกลับคืนได้ ในช่วงของ transition ของเกาหลีชุดนี้เร็ว แล้วก็ เขายัดตรงอย่างเดียวเลยแล้วหน้าเขาสามารถพลิก turn แล้วก็ครองบอลได้ดีกว่าเวียดนามแล้วก็มาเลเซียพอสมควร นะครับอ่ะ นะครับเรา วิเคราะห์ให้ดูแล้วนะครับว่าในแต่ละแดนเป็นยังไงนะครับในแต่ละแดนเป็นยังไงนะครับ